วางมาลูกนี้ซัวเรสหม่งได้ไหลต่อมาอองตูปาดมาเดียวเดียวหนึ่งศูนย์เลย ดูอีกทีครับอองตูครับ รับบอลจังหวะแรกแล้วเลือกปาดแอสซิสต์มาให้กับลูก้าครับ หนึ่งศูนย์ครับแล้วดูโคราชขึ้นมาอ้าวคิดแรงเดียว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 ขอคิดแรงโอ้โห จังหวะเขี่ยบอลครับแล้วเล่นกันสามจังหวะหลุดเดียวคิดแรงหลุดมาแล้วก็ยิงยัดเสาแรกไปเลยนรินทร์ไหลมาคิดแรงข้างในมีสองเลือกปาดมาจับได้ใส่เดียวเดียวเรียบร้อย ต้องชมคิดแรงครับหลุดมาแล้วปาดมาแล้วโอ้โหดูครับอองตูให้บิวไหลมาอองตูจับแล้วไหลมาบิวยิงโอ้โห มาเหมือนกันครับ บิวกับอองตูเล่นกันอยู่สองคนครับสุดท้ายแม่แนวรับชาลีคาร์ฟครับ ได้ด้วยสีโรดเดียวเดียวสีโรดยกโด่งโด่งโขกคนเดียวบอลไม่มีอะไรแต่มันหลุดไปถึงปีโป้เฉยครับปีโป้จับเล็งแล้วยกมาคิดแรงคนเดียวครับโอ้
เจษฎากร ยกมาที่บิวมงชงให้ลูก้าแล้วถึงอองชูยังไม่ยิงด้วยหลอกโอ้โห
อ้าว โอ้โห สามสามครับดิววราเม่
มีคนบอกมันก็ดูคาวาซากิฟอนตาเล่ครับพี่
อุ้ยเออ
ซีซั่นหน้านี่ตัวผู้เล่นหายเกลี้ยงครับโคราชและดูดิแลนเดอร์บรูเกอร์ครับปาดลูกนี้มาได้มงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้โห ขวาของโคราชครับจับหนึ่งทีแล้วเปิดเดียวเดียวขึ้นใส่เลยไปใหม่โคราชชิงหนึ่งสองคิดแรงให้เฟริเออร์เร็วกว่าเยอะมอร์แกนเจมเฟริเออร์เดียวเดียวแล้วก็ติดเซฟตัวซ้ำ
โอ้โห โอ้ย เรียบร้อยครับห้าสามครับ
สวัสดีพี่ซีด้วยนะสิวัตรนะ คนละซีเออนะสิวัตรเวิร์กพอยต์เออยัดมาจังหวะเดียวจับได้แล้วตอกส้นเดียวเดียวยิง
โอ้
โอ้โห
ครับ
มีไหมเดอร์บูเกอร์เห็นตัวขวามาเดี่ยวเดี่ยวของเฟอร์เรียดีต่อโอ้โห
นั่นล่ะครับสิบประตูในเกมนี้ครับ
ลำพูนนำก่อนครับโคราชมาเป็นชุดครับจบที่เจ็ดครับ
มานสายที่บิวยกมาเอาแล้วครับลูก้าได้สองลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้ย โอ
หนึ่ง้ศูนย์ ของลำพูนครับ
ครับแล้วดูจังหวะยกให้ครับ ตักมาลูกนี้หลุดเลยครับลูก้าแล้วก็ซ้ายเสาแรกเข้าไปกนกพลช่องมีตรงกลางเห็นแล้วดีเดียวเดียวซ้ายโอ้โห
โอ้โห
เนี่ยลื่น
บวรอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วไหลมาที่เจฟเฟนสวนแลนโอ้โหได้เฉยเลย
อ้าว โอ้ ช่องของเจฟเฟนหลุดมาเอียงซ้ายยัดเข้าไปเลยมาหลุดเหมือนกันรอเพื่อนก่อนไทรอนให้มาตรงกลางขวามีเลือกตรงกลางยิงเลยโอ้โห
เฮ้ย โอ้
นำแล้วก็โดนยิงอะเออ
อูแล้วโดนเอาคืนเร็วมากครับดูว่าโยกปุ๊บก็แปรเสียบเสาเข้าไปครับ
จังหวะเลาะมาของไทรอนดีมากครับแล้วดูจังหวะบอลแรกครับแตะทีเดียวครับคิดแรงแล้วปั่นแบบบอล
ครับ โอ้โห คลาสสิก
ลูกนี้นี่ปั่นโค้งๆแบบหน้าหังเลยครับ
โอ้ยปั่นเสียบเสา
เสียบเสาเข้าไป
ฮะลัด
อ้าวอ้าว
อ้าวตัดได้ไทรอนไท
โอ้ย
รอนไทรอนโอ้โห
โอ้โห
แล้วครับสามสองครับ
ครับเกมรับไปเสียสมาธิแล้วดูแกนิ่งเหลือเกินครับแกยึกยักยึกยักจนแบบมันโล่งจริงๆครับไม่ดี
กลับมาเป็นบอลของลำพูนแล้วก็กลับมาเป็นบอลของโคราช
อ้าว
ไทรอนแล้วคีสแหลงโอ้โห
อ้าวอ้าว โอ
จบครับแบบนี้
้ย
สี่สอง ครับนี่สองนัดเนี่ย สิบหก